2493ค่ะ จากอำนาจเจริญนะคะ เหรียญอันนี้50สตางค์2493สภาพก็โอเคมี50สตางค์และ25สตางค์นะคะ2493เป็นเหรียญแรกของรัชกาลที่9ค่ะ เหรียญหมุนเวียนนะคะหมุนเวียนเหรียญแรกของรัชกาลที่9 2493คนเขานิยมนำไปทำเครื่องประดับค่ะเพราะว่าเขาบอกว่ามีส่วนผสมของทอง ดูเหรียญสิคะสีเขาจะสวยนะคะสีเขาจะวาวเป็นทอง2493นะคะเหรียญ50สตางค์เขาจะมี พิเศษบล็อกพิเศษอีกนะคะคือ ตัวหนาหมายถึงตัวพิมพ์หนานะคะตัวนี้ค่ะตัวเลข5กับเลข0นะคะจะเป็นพิมพ์หนานะคะจะเป็นอีกบล็อกหนึ่งจะเรียกว่าบล็อก เราจะเรียกกันว่าตัวหนานะคะ2493ตัวหนาคือตัวเลข5กับเลข0นะคะหนานะคะราคาก็จะสูงค่ะเล่นกันหลักพันสภาพสวยๆอย่างนี้นะคะหลักพันค่ะอย่างถูกๆเลยต่ำๆเลยก็มี300 400นะคะไม่สวยค่ะ แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่เราเล่นกันคือสระอูมีหัวสระอูตรงคำว่าภูเนี่ยค่ะภูสระอูเนี่ยค่ะ แต่ต้องมีหัวนะคะอันนี้กลมๆเป็น ขีดเฉยๆไม่มีหัวนะคะปกติอันนี้บล็อกธรรมดาค่ะไม่มีหัว เอ๊ะอันนี้เหมือนมีหัว ไม่มีค่ะนะคะก็จะมี ลูกเล่นให้เล่นนะคะคือตัวหนาและสระอูมีหัวนะคะเหรียญ50สตางค์2493ป้านาถรับซื้อเหรียญละ20บาทค่ะ50สตางค์และ25สตางค์2493นะคะรับซื้อเหรียญละ20บาท